คือของขวัญพี่มันอาจจะแบบไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย สิ่งนี้มันเป็นคู่ แล้วก็สิ่งนี้มันเหมือนกับซินเดอเรลล่าที่เจอเจ้าชายเขาต้องหาเท้าครับ
ใส่ให้เลย
ครับจริงๆแล้วอ่ะ พี่พูดได้เลยว่าการกระทำที่พี่เริ่มต้นยังไง จริงๆก็รู้คำตอบว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่มัน เราไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เราคิดไปเองอะ
ความรู้สึกหนูมันก็แบบก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าหนูรู้สึกยังไงอะค่ะ
เขาคิดหนักกับการให้ดอกไม้อันขนาดนั้นเลยเหรอ กับการแบบยื่นดอกไม้ให้อัน
อย่างน้อยวันนี้ถ้า บทสรุปมันจะเป็นยังไงมันคงไม่มีอะไรคาใจอะเพราะว่าเมื่อวานเคลียร์กันนานมาก
รู้สึกยังไงผมก็ทำอย่างนั้นอะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่ารัก
เขาก็คุยกันปรึกษากันพวกผู้ชายบอกว่าให้หนู หนูก็บอกว่าหนูไม่รับหรอก
หนูไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจหรือว่าดีใจกับการที่เขาจะให้ดอกไม้หนู <laughs> ก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำไปอ่ะมันเหมือนกับแบบว่าเป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะ มีใจให้หรือว่า <laughs> ทำให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะเปิดโอกาสให้เขา
นี่ซ้อมพูดกับเสาไว้ก่อนจะได้พูดกับสาว ปล่อยไว้ก่อน
ที่จะซ้อมพี่ก็มาซ้อมตรงพัดลมนี่เขา
เดี๋ยวได้ยินไง เดี๋ยวได้ยินไงเขิน
แอบแต่งกลอนแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับ ก็คิดว่ามอบให้ครับก็รู้สึกโอเคกับเขา ขึ้นจากวันแรกเยอะเลยอะไรเงี้ยโอเคเหมือนว่าน่าจะสานต่อได้อะไรเงี้ยครับ